ดูนางนอนสิคะ กินเก่งนะคะ เมื่อเช้านี้เนี่ยดูดูขานางเนี่ย แบะหมดละ เมื่อเช้านี้กินอาหารเม็ดหมดนะคะ หญ้านี่ก็กินเก่งมาก น้ำนี่ก็คือกินไม่สามารถที่จะกินจากขวดได้แล้ว เพราะว่าแหงนไม่ไหวนะคะ แม่อ้อมก็เลยเอาน้ำใส่ถ้วยเปลี่ยนให้ ก็เปลี่ยน เปลี่ยนบ่อยๆอะค่ะ เท่าที่ดูเอานะคะ หญ้านางก็กินเก่งมากเนี่ย นางคุยหญ้า ผ้าปูเนี่ยก็เปลี่ยนวันหนึ่งประมาณ สองสาม ครั้ง แม่อ้อมก็จะดูเอาว่า เป็นยังไงบ้าง สภาพของนางไม่ได้โทรมนะคะ สภาพนางไม่ได้โทรมเลย เพราะว่าแม่อ้อมไม่ได้ทำอะไรให้ทั้งสิ้น นางกินได้แม่อ้อมจะไม่ไปทำอะไรใดๆกับนางทั้งสิ้นนะคะ แม่อ้อมไม่ได้พาไปหาหมอ เพราะว่านางไม่ได้เป็นอะไร เพียงแต่ว่านางชราภาพอย่างที่บอก ก็ดูเห็นไหมคะ สภาพของนางผิวเผิน ขนเขินนางยังสวยอยู่เลยเห็นไหมคะ เพียงแต่ว่าตาฟางนะคะ แล้วก็ขาที่หมดเรี่ยวแรงแล้วนะคะ ขาหน้ายังใช้ได้อยู่ อืม ตามวัย แม่อ้อมจะให้นางจากไปอย่างสงบนะคะ โดยที่จะไม่ทรมานร่างกายใดๆของนางใดๆทั้งสิ้น นะคะ จะไม่พาไปฝังเข็มเพื่อให้นางเดินได้ มันเป็นไปไม่ได้นะคะ จริงๆแล้วมันเป็นไปไม่ได้ การที่เราเอาลูกเราไปจิ้มทิ่มอะไรอย่างเงี้ยไม่เอาเด็ดขาด เพราะว่าเราต้องดูอายุไขนางด้วยว่านางอายุเท่าไหร่แล้วนะ เอาไปจิ้มเพื่ออะไรคะ ให้มันเดินได้มันเป็นไปไม่ได้ มันเดินไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่ามันอายุสิบ ก็เหมือนคนแก่นี่แหละ เหมือนคนแก่คนนึงอ่ะ ถ้าเป็นพ่อแม่เราแก่ๆแล้ว เราก็คงจะไม่ให้พ่อแม่เราไปเจาะนู่นทิ่มนี่โดยที่ไม่จำเป็น เราก็จะดูแลไปตามที่เขา ยังกินได้อยู่ ยังอะไรได้อยู่นะคะ หมูหวานก็เหมือนกันนะ แม่อ้อมก็ เห็นไหมคะ หน้าตานางยังสวยอยู่เลยนะคะ เพียงแต่ว่าตามองไม่ค่อยเห็นแล้ว <laughs> สงสารนางอะค่ะ แต่ว่านางก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะ นี่นะน้องก็เปลี่ยนให้เนี่ย ผ้ามันก็นุ่มอยู่ นางจะเดินจะวิ่งอะไรมันก็ไม่เป็นอะไรแล้ว อืม กินข้าวต่อ ไปกินข้าวต่อ กินข้าวต่อก่อน ไปกินข้าวให้หมดก่อน กินข้าวให้หมดก่อน ไป เมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ ฉี่อึเองเรียบร้อย ไม่ทำเละเทะนะคะ ดูขา ดูขาแข้งดู ยังพอเดินได้นะคะ อืม อืม แต่หน้าตาแก่มาก แก่มากค่ะ อุ๊ย แก่มาก <laughs> กินข้าวให้หมด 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 ยังไม่ให้นอน ต้องปิดกรงไว้ไม่ให้เข้าค่ะ อืม ก็มีสั่นบ้างนะคะ กินให้หมด ข้าวกินให้หมด ไปกินข้าวให้หมดก่อน ต้องทิ้งไว้อย่างเงี้ยค่ะจะฉี่หยดแล้วเนี่ย เข้าบ้านไม่ได้หรอก แม่ไม่ให้เข้าปิดประตูไว้ จนกว่าจะฉี่ ฉี่แล้วเหลืออึอย่างเดียว ไม่ใช่ไปอึในกรง อืม น้องตื่นสายมาก วันนี้ตื่นสายมาก ไปเลย ห้ามเข้ามาในอาณาเขตน้อง ตัวนอน ไปกินข้าวก่อน ไปกินข้าวก่อน เดินไปกินข้าวก่อน ไปกินให้หมด เจอไฮเนี่ยกินหมดค่ะ เดินปวดคลี่แหละ ไปคลี่ให้เรียบร้อยเลย อย่ามาคลี่ตรงนี้ ไปคลี่ให้เรียบร้อยเลย ความอ้วนของมันเงี้ยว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 อ่าตาล อ่า ดูหอมกระลองก้องแกง กินมะโหอยู่ ดูหุ่นผอมกระลองก้องแกงผิดกับพี่มันเลย พี่มันอ้วนตุ๊บตาล ชอบมาหยุมหัวแม่ อืม ผิดกับพี่มันเลยนะ พี่มันอ้วนตุ๊บเลยเนี่ย พี่มันเนี่ย พี่มันอ้วนตุ๊บเลย ไม่ต้องโผล่หัวออกมาเลยนะตาล เผลอไม่ได้นะ วันนั้นโดดหนีออกมาทิ้งแล้วนะ อืม วันนั้นโดดหนีออกมาทิ้งแล้ว นะ เอียบอกโถเออจะเล่นกับแม่ซะหน่อยแม่ก็ระวังตาลอยู่ลูก แม่ระแวดระวังไอ้ตาลมันอยู่มันจะถุงเด้ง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 เอายกตูดยกตูดไอ้นี่ยกตูดยกตูด <laughs> กินทั้งวัน กินแล้วก็นอน อืม ลูกชายปื๊ดครับ สุดยอแม่ครับ ดูลูกชายปักจูเห็นไหมเห็นปักจูไหมคะนี่ปักจู <laughs> ลูกชาย ลูกชายแม่ปักจูแล้วลูกฮะ ปักจูแล้วลูก หวาน หวานครับ แม่อ้อมตื่นสาย สายมากด้วย ไม่คิดว่าจะตัวเองจะตื่นสายมากขนาดนี้ โอ้โห ดูตัว ดูตัวค่ะ ดูตัว ตึ๊ง ฟัดมันทุกวัน เพราะความอ้วนของมันนี่แหละ ไม่ค่อยวิ่งค่ะ น้อง น้องทำนิดทำหน่อย เดี๋ยวแอ๊ก เดี๋ยวแอ๊กร้อง ไอเอี่ยมกันโดนนิดนึง โดนหน่อยไม่ได้ โดนหน่อยร้อง เอี้ยว เอี้ยว เอี้ยวร้อง ยักษ์ ยักษ์แม่ ยักษ์ สุดยอยักษ์แม่ครับ โอ้ยักษ์แม่ครับ ยักษ์แม่หล่อมากเลย รักแม่ คิ้วไปไหนล่ะลูก คิ้วหนูไปไหนครับ ฮะลูก ฮะ อาปื้ดเอ้ย คิ้วไปไหนลูก คิ้วไปไหนครับลูกชาย ข้างล่างมืออยู่ไม่สุขค่ะ ข้างล่างเกี่ยวกางเกง เกี่ยวกางเกง เกี่ยวไม้กวาดกันข้างล่าง เปิดครับ ชุดหล่อของแม่น่ารักจริงๆตัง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  ใครเห็นบ้างคะ พอเปิดประตูปุ๊บ เดินมาแล้วน่ะ เห็นไหมน่ะ เดินดำส่วนให้ขอดก็เหมือนกันค่ะ พอเปิดประตูปุ๊บ ออกมาร้องนะตัวดำๆเดินมาแล้ว เห็นไหมเนาะ นี่ค่ะ เดินมาแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เปิดประตูแก๊กมันรู้ทันที ขอด เดินไปหน้านะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาขับมอเตอร์ไซค์ปุ๊บมันก็จะวิ่งตาม เดินมาไหนนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแวะให้ขอด หลับหูหลับตาร้อง หลับหูหลับตาร้องไง เอาเปล่า เอา เอาไหม <coughs> คอด หันหันไปมองนั่นนั่น แอบอยู่ข้างถังไม่ถูกกันค่ะ <laughs> มันจะกินแค่หยิบมือเดียว ถ้าใส่ถ้วยมามันจะไม่กิน นะ มันก็จะทิ้งของแม่อ้อม เนี่ยจะกินแค่หยิบมือเดียวแค่นี้ มันผอมลงเยอะนะคะเนี่ย มันผอมลงเหมือนมันแก่แล้วอะอืม มันหลายขวบแล้วไง นู่น ชาไทยเดินอยู่นู่นค่ะ เดี๋ยวจะไปถ่ายชาไทยให้ดู ตัวโก่ง ตัวโก่ง ชาไทยนะคะ นี่ชาไทยนะคะ นี่ชาไทย นี่ลูกสาววิ่งตามมาเนี่ย สุดสวยวิ่งตามมาแล้ว ชาไทยค่ะ แล้วเมื่อกี้แม่อ้อมก็เห็นปลาเผานะ เขาปล่อยออกมา เขาเลี้ยงแบบกลางวันแหละเขาจะปล่อยไว้อย่างเงี้ย จนถึงกลางคืนมันถึงจะเข้าบ้านนอน เอาอาหารให้ลูกสาวก่อน ทุกวันค่ะ ลูกสาว คุณแม่อยู่นู่น นั่งอยู่นู่นค่ะ นั่งจ้องง่องอยู่นู่นคุณแม่นู่น นี่ นี่คุณแม่นั่งอยู่นี่ เหมือนไม่รู้ไปไหนค่ะ ไม่เห็น นี่คุณแม่ ตัวอ้วนใหญ่นะคะ ลูกสาว ตัวอ้วนใหญ่อยู่ ไม่ค่อยได้มาถ่าย แบ่งให้ขอดไปหน่อยนึง คุณแม่มา ไอเราก็มันคิดถึงไอเอียหรือเปล่าก็ไม่รู้ดูสิคะมันแก่ความแก่ไม่กินลูกอันนั้นไม่กินลูกไม่เอามดขึ้นแล้วค่ะ ไม่เอาค่ะแม่จะเก็บแล้วค่ะลูกสาวไม่เอาค่ะ เดี๋ยวมากินกับลูกตรงนี้ลูกเออ เรื่องย่างเหลือเกินอันนี้มดมันขึ้นแล้วลูก เอาทิ้งอาหารก่อน จริงๆแม่ไม่อยากให้เขาเลี้ยงปล่อยแบบนี้นะ เอาจริงๆนะ มันค่อนข้างอันตราย มากๆ ว่าไงลูกชาไทยฮะ ทำไมล่ะลูกหนูจะไปไหนไม่ได้นะลูกนะ ไปไหนลูกกลับบ้านเร็วเร็ว เร็วลูกเดี๋ยวโดนเขาตีเอา เออ